สวัสดีเด็กๆ ช่วยข้าด้วย ไข่ไดโนเสาร์ไข่ของข้าโดนเจ้า ไดโนเสาร์ปีศาจตัวสีเขียวนี้ สาบไว้
Tewnew Channel
สวัสดีครับออนิวสวัสดีค่ะพี่เมย์วันนี้เราจะมาทำอะไร
ไดโนเสาร์แกะ
ฮะ
ทำอะไรเสา
นี่เราจะมาช่วยไดโนเสาร์แกะไข่ นี่คือไข่ไดโนเสาร์ค่ะ อ้าว อันดับแรกเราต้องแกะลูกโป่งออกก่อน ช่วยกันแกะลูกโป่งออกก่อนนะ มาช่วยเอาไข่ไดโนเสาร์ออกจากฟอสซิล แกะได้ไหม อุ้ย
มาแล้ว
ว้าว แกะออกให้หมดเลยนะ
อะไร ไดโนเสาร์กิน
ยายเขาจะกินทำไมล่ะ มู นี่ค่ะ ไข่ไดโนเสาร์เยอะแยะเลยอยู่ข้างในอ่ะ อ้าว แกะได้
ฝั่งนี้เรายังไม่แกะฝั่งนี้
แกะออกค่ะ กลับด้าน
ช่วยกันหน่อยนะคะ ช่วยกันหน่อย
ยังไม่หมด
แม่
โอ้
ตื่นเต้นอ่ะ
สวย เอ๊ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเอาดูตื่นเต้น โอ้โหเอาแกะลูกโป่งออกให้หมดกันค่ะ ว้าว นี่คือ เอ้ย ข้างในคืออะไร
คือเป็นลูกน้ำแข็ง
นี่คือไข่ไดโนเสาร์ ดูค่ะ ไข่ไดโนเสาร์โดนเคลือบโดยฟอสซิล
แม่มัน มีก้อนเล็กด้วย
ใช่ใช่นี่ดูนะ ดูค่ะ ดู
ลูกมันจะออกมาแล้วอ่ะ
นี่ให้ดูค่ะ ไดโนเสาร์
ไม่แข็ง่
นี
ของ
ไดโนเสาร์อยู่ในฟอสซิล
นี่
สวัสดีเด็กๆ ช่วยข้าด้วย ไข่ไดโนเสาร์ ไข่ของข้าโดนเจ้า ไดโนเสาร์ปีศาจตัวสีเขียวนี้ สาบไว้ ให้ไข่ของข้าเข้าไปอยู่ในฟอสซิล ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยเอาไข่ข้าออกมาได้ไหม
ตายตายตาย
เราจะทำยังไงดี เราจะช่วยไข่ไดโนเสาร์ได้ยังไง
ได้ ออกไปแล้วนะ
เดี๋ยวเรามาหาวิธีช่วยไข่ไดโนเสาร์ โอเคไหม โอเคไหม
ปีศาจออกไปแล้วค่ะ
ยังสิ นี่ปีศาจ
สีเขียว
ใช่ ปีศาจเขียว ไปค่ะเด็กๆ เราไปหาวิธีช่วย เอาไข่ไดโนเสาร์ออกจาก
อะไรน้ำแข็ง
ฟอสซิลตัวนี้กันดีกว่า
ไป
อ้าว เด็กๆ จะช่วยไข่ไดโนเสาร์ออกมาจากฟอสซิลได้ยังไง มาดูออนิวเลย อุ้ย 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 นี่ค่ะ
ให้อายิน
ออนิว เย็น
หนาว โอ้
อู้ พี่ทิวบ้างพี่ทิวบ้างแม่เอามือออกค่ะระวัง
นี่เลย
ค่อยๆค่อยๆลูกโอ้โห ระวังโดนน้องระวังโดนน้องนะ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่หลบไม่หลบ
เมย์ระวังค่ะค่ะ พี่ทิวค่อยๆ โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้แตก เฮ้ยเร็วระวัง อย่าเอามือเข้ามาค่ะ ระวังลูก
ว้า น้ำแข็งไม่แตกหรอกแต่ลูกไดโนเสาร์เนี่ยแตก
อย่าเพิ่งเอามือมาค่ะเวลาพี่ทิวตีให้พี่ทิวตีให้เสร็จก่อน
เฮ้ยแม่
เมย์ ให้พี่ทิวตีให้หมดก่อน
แม่ แม่ ต้องเอาน้ำมาก่อน
เดี๋ยวเราก็มาแกะนี่นะแกะอะไรลูก นี่คือเม็ดอะไรไข่ไดโนเสาร์ของเราคืออะไรลูก เบบี้คริสตัลเอ้ยนิ้ว เนี่ยเบบี้คริสตัลน่ะมันเป็นน้ำหมดแล้วอ่ะ นี่
น้ำหมดแล้ว
เห็นปะ ใช่ค่ะ มันเป็นน้ำหมดแล้ว
เพราะว่ามันแข็งมาก
ฮะ
แข็ง
ใช่มันแข็งมาก ดูค่ะ เรามาดูค่ะนี่ที่เราทุบเมื่อกี้ใช่ไหม ดูลูกบิบบี้คริสตัล
แม่มันออกมาแล้ว
มันเป็นน้ำแข็งอ่ะ ฮะ
เนี่ย
ใช่มันไม่เป็นวุ้นเพราะมันเป็นน้ำแข็งมันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วเนี่ย เห็นปะ
มันเป็น
<laughs>
ไม่เป็นวุ้นเหรอ
เบบี้คริสตัลตอนแรกมันจะเป็นแบบวุ้นๆนี่กลายเป็นน้ำแข็งหมด
แม่แต่อันนี้ไม่มี
เนี่ยแข็งมากเลยเอาเนว
อันนี้มันเป็นคุ้น
<laughs>
อันนี้เป็นอะไร
ใช่แหลกหมดแล้ว
ผสมสีกัน
ขอบใจมากนะเด็กๆทุกคนที่ช่วยให้ไข่ไดโนเสาร์ของข้าหลุดพ้นจากฟอสซิลจากคำสาปของเจ้าปีศาจขอบคุณนะคะ เอาบ๊ายบายเพื่อนก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ